วันนี้ที่เข้ามาในพรรคภูมิใจไทยอะค่ะ หลังจากที่ได้ เอ็ม โอ เอ กันแล้วเรียบร้อยเนี่ย ทิศทางจะไปยังไงต่อคะ
หลังจากแถลงข่าวร่วมกับท่านหัวหน้าอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งพวกเราทุกคนในกลุ่มของผมก็กลุ่มเพื่อนสุชาติชมกลิ่นก็มีมาสิบหกคนนะครับก็ได้ร่วมแถลงข่าวด้วยที่สภา หลังจากแถลงข่าวเสร็จ ร่วมกันพร้อมกันหมดทั้งทุกทีมที่อยู่ด้วยกันทั้งท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนะครับแล้วก็ทั้งท่านสันติพร้อมพัฒน์นะครับเราก็นัดหาหารือกันหลังจากแถลงข่าวก็มาทานทานข้าวทานกาแฟมื้อเที่ยงกัน ตอนนี้เราก็จะกลับไปทำงานในสภาในหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อนะครับก็
ตามตามข้อตกลงอะค่ะ ที่บอกว่าจะเป็นรัฐบาลสี่เดือน จะขับเคลื่อนประเทศเป็นยังไงต่อบ้างคะ เพราะตอนนี้วิกฤตหนักมากที่สุด
คือผมเชื่อมั่นในท่านในเรื่องของก่อนที่ท่านหัวหน้าท่านอนุทินได้เซ็นไว้ท่านก็ต้องได้คุยกันตกผลึกแล้วครับว่าสี่เดือนเดินเดินเดินหน้าเรื่องอะไรก่อนหลังในส่วนนี้พวกผมคือเรียนตรงๆเนี่ยใช้เอกสิทธิ์ในฐานะผู้แทนราษฎรสสในการสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บเป็นถ้าท่านได้รับการเลือกตั้งหรือในสภาได้มีการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องรับฟังหัวหน้ารัฐบาลคนใหม่แค่นั้นเอง
จริงๆเราได้ติดตามประเด็นเรื่องของการยุบสภาบ้างไหมครับเรามองว่า
ก็ได้ติดตามตลอดแต่เราดูตั้งแต่ท่านกิติกาทางกิติกาตีความแล้ว
ครับ
ในเรื่องของเลขาครม.ที่มีหนังสือเวียนแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เราไม่ก้าวล่วงดีกว่าที่ไปพูดถึงเพราะเราถือว่าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายแต่เราก็ต้องฟังคนที่มีความรู้ข้อกฎหมายซึ่งผมเชื่อว่ากิติกาที่เขาตีความมาหรือการที่จะผู้มีความรู้ข้อกฎหมายต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ถกเถียงกันในด้วยเหตุและผลกันไปส่วนผมไม่ไม่ไม่อยากไปยุ่งหรือไปก้าวล่วงเพราะว่าผมถือว่าที่ว่าผมมาทั้งหมดสิบหกคนเนี่ยผมมาตั้งแต่วันแรกนะฮะในวันแรกๆที่จะมาสนับสนุนท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะเพราะมันเอกสิทธิ์ของพวกผมนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มาเพื่อเพื่อประโยชน์อื่นสิ่งใดทั้งสิ้นมาเพื่อต้องการเห็นบ้านเมืองมันเดินหน้าไปข้างหน้าให้ให้ให้สวยงาม
มีการตกลงหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนเรื่องตำแหน่งกันบ้างไหมคะ มีพูดคุยไหมคะ
เราไม่ได้พูดถึงขั้นตอนนั้นครับตั้งแต่แรกที่มาเราขั้นตอนแรกว่าถ้าเกิดอดีตท่านนายกมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราหารือกับเพื่อนมาตลอดว่าเราจะเดินทางไหน
ครับ
ซึ่งถ้ามันไม่มีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวตัดสินเนี่ย
ครับ
เราก็ยังอยู่ที่เดิมหรือเราก็ทำงานในตำแหน่งเดิมๆอยู่ถูกไหมครับแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมีการที่เราต้องใช้เอกสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ของพวกเราที่เราจะต้องตัดสินใจถูกไหมครับ
ครับ
เราไม่ใช่ว่าเราจะมาตอนที่ที่เราเคยโหวตเขาเป็นนายกแล้วเราออกมาตอนนั้นไม่ใช่นะครับผมออกมาสนับสนุนท่านอนุทินท่านหัวหน้าอนุทินตอนที่ไม่มีนายกแล้วถูกไหมครับอันนี้ต้องยอมรับว่าผมใช้เอกสิทธิ์ผมในครั้งต่อไป ครั้งแรกที่ผมลงพวกผมมีเอกสิทธิ์ในการโหวต เลือกอดีตท่านนายกท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ยผมใช้สิทธิ์ไปแล้วและผมอยู่จนสิทธิ์นั้นหมด แล้ววันนี้เป็นสิทธิ์ใหม่ที่ผมผมต้องใช้มันก็เป็นสิทธิ์ที่ผมตัดสินใจใหม่ถูกไหมครับจะให้ผมมาใช้สิทธิ์ใหม่ไปร่วมกับสิทธิ์เก่าซึ่งมันไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับให้ผมทำยังไงอ่ะถูกไหมครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างนี้เนี่ยอย่างขออนุญาตถามอย่างกรณีของพรรคประชาชนไม้เหมือไม่เมาอย่างน้องไอซ์ก็ดีหรืออย่างนี้การตรวจสอบเราจะยังไง
ผมเชื่อว่าทุกคนมองข้ามไปให้ประเทศเดินได้ครับแล้วเราเอง ในทางการเมืองแล้วเนี่ย นักการเมืองมีการ หารือหรือการอภิปรายกันนะมันมีกระทบกระทั่งกันหมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของความจริงความถูกต้องก็ว่ากันไป
ครับ
ในส่วนนี้เราเจอเราก็ทักทายจริงๆนะเจอก็ทักทายกันอยู่ในสภา เราไม่ได้มีความ อาฆาตแค้นหรืออะไรกันโดยที่ เราต้องพูดตรงว่าเราไม่ได้เราเป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะฮะเรามีสิทธิ์ที่จะถกเถียงกัน ถูกไหมฮะถามว่าสื่อมวลชนว่าเรา ไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีแล้วแตะไม่ได้ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องโดนเขาแตะได้แต่ถ้าเขาแตะเราแล้วเราชี้แจงได้ มันก็ fair play ถูกไหม fair play คือเราก็อยู่กันในสภาพูดกันในสิ่งในสภา ผมว่าตรงนี้เรามองก้าวข้ามหมดแล้วครับเราต้องมองให้ประเทศเดินอย่างไรดีกว่าผมถามว่าวันนี้ประเทศทั้งเรื่องความมั่นคงทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องภาษีทางอเมริกาทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ดำเนินดำเนินเดินหน้าไป แล้วเรื่องความมั่นคงชายแดนอีกครับถามว่าวันนี้ถ้าเกิด เป็นระบบ เลือกนายกแล้วแล้วเราเลือกในสิ่งที่เราคิดว่า เลือกไปแล้วเลือกเลือกในสิ่งที่เราคิดว่ามันไปต่อไม่ได้เราก็รู้สึกมีความผิดในตัวเหมือนกันนะ
มาวันนี้ก็คือตัดสินใจถูกใช่ไหมคิดว่าตัดสินใจถูก
เราก็คิด ผมเรียนว่าท่านนายกท่านท่านนายกรัฐมนตรีคนคนต่อไปคนที่สามสิบสองเนี่ย ต้องเข้ามาแก้ปัญหาประเทศชาติเมืองต้องมี vision แล้วก็มีที่ยอมรับของของทั่วโลกแล้วก็ของพี่น้องประชาชนแล้วก็สำคัญที่สุดคือจะต้องแข็งแรง แล้วก็ต้องมีความเพียบพร้อมในเรื่องของ ของทางการเมืองผสมด้วยถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่มีบริบทการเมืองเลยเนี่ย ก็จะไม่เข้าใจ งานในสภาหรือความต้องการของสสซึ่งเป็นผู้แทนราษฎร จะรู้แต่ในเรื่องของถ้าเป็นนักธุรกิจอย่างเดียวเนี่ยก็จะรู้แต่เรื่องการบริหารธุรกิจแต่ไม่รู้หรอกครับว่าประชาชนอย่างผมเป็นผู้แทนเนี่ยเราต้องรับฟังเสียงสะท้อนจากข้างล่าง นโยบายบางอย่างไม่ได้เกิดจากผู้บริหารข้างบน ล่างลงมาสู่ข้างล่างนะครับคุณต้องฟังปัญหาจากข้างล่างร้อยเรียงไปเป็นนโยบาย ข้างบนถึงจะทำถูก ถ้าเราทำนโยบายจากบนลงมาข้างล่างไม่ปฏิบัติรับไม่ได้ประชาชนไม่รู้เรื่อง นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมกลัวที่สุดแต่ท่านอนุทินชาญวีรกุลนั่นท่านเป็นสส ผ่านการเป็นรัฐมนตรี ผ่านเป็นรองนายกตั้งแต่เคยร่วมงานกันแต่ปีหกสองตอนท่านเป็นรองนายกผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผมเชื่อว่า vision ตั้งแต่การแก้ปัญหาโควิดด้วยกันมาเนี่ยมันอยู่ด้วยกันทุกวัน อันนั้นคือวิกฤตของโลกท่านยังแก้มาด้วยกันได้ แล้วเรื่องอย่างเงี้ยเหมาะสมที่สุดสถานการณ์ประเทศไทยมันต้องเอาคนที่มีประสบการณ์ที่ผ่าน ที่ผ่านการแก้ปัญหาหนักหน่วงมาแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่มาแล้วไม่เคยเจออุปสรรคไม่เคยเจอการแก้ปัญหาเนี่ยแล้วเกิดแก้ผิดแก้ถูกเนี่ยลูกหลานเราข้างหน้าในวันข้างหน้าจะทำอย่างไรอ่ะถูกไหมผมไม่ว่าใครดีไม่ดีแต่ถ้ามีช้อยผมเลือกแค่นี้ หนึ่งกับสองแหละทำยังไงครับแล้วสิทธิ์ของผมมันใช้หมดไปกับนายกคนที่สามสิบเอ็ดไปแล้ว ถูกไหมครับ คนนายกที่สามสิบสองผมต้องเอาสิทธิ์ผม มา มา เอ็ม โอ ยู ต่อเนื่องกันมันก็ไม่ถูกนะครับถูกไหมฮะ
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ